สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มา พามาชมบ้านหลังน้อยนะครับ อยู่แบบเรียบๆเงียบทุกแอปพลิเคชันนะครับ ที่นี่นะครับ บ้านหลังน้อย โอ้เห็นแล้ว ก็อยากเก็บบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือปลูกดาวเรืองไว้หน้าบ้านเลยนะครับ เป็นบ้านของญาตินะครับ อยู่ในพื้นที่ของ ตำบลโพชัยนะครับ บ้านบอนใหญ่อุทุมพรพิสัยนะครับ นี่แก้วมังกรนะครับ โอ้เฟื่องฟ้ากำลังดูแบบ ชิลๆเลยนะครับ กำลังกิน ขนมหวานเลย
ย่าเอาวุ้นมาให้กิน
นี่นะครับ บ้านหลังน้อยจริงๆเถียงนาผมก็อยากอยู่แบบนี้นะครับ ถ้ามีเถียงนาที่หัวนา นะครับ ผมก็มาเยี่ยมย่าที่บ้านใหญ่ก็มาพักอารมณ์สบายๆอยู่ที่นี่นะครับ หลังจากเสร็จงานมาทำบุญนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมีคลิปทำบุญนะครับ นี่เป็นสวนหลังบ้านนะครับ นี่มีมะละกอดกมากเลยนะครับนี่ ผมชอบมา บรรยากาศแบบนี้ชอบมา
แล้วเดี๋ยวพอมาปลูกไว้
นั่งพักผ่อนนะครับ หลังจากเสร็จการเยี่ยมย่าในบ้านหลักนะครับ ก็ เห็นมีความร่มเย็นดีร่มรื่นนะครับ นี่แหละครับ ดูมะละกอนะครับ นี่เป็น เรือนโบราณบ้านต่อเล้านะครับสำหรับ คนที่ก่อร่างสร้างตัวในสมัยก่อนนะครับ ที่เขา จะออกเรือนเขาก็จะมาอยู่ต่อเล้าแบบนี้นะครับ นี่ ฝายังเป็นฝาโบราณอยู่เลย นะครับนี่ แล้วก็มีมะละกอดกมากเลยครับ2ต้น ตรงนี้เป็นที่ของอานะครับ ก็แก้วมังกรนี่กินไม่หมดครับ นี่นะครับอยู่แบบเรียบๆง่ายๆนะครับ แต่ว่าก็ มีของกิน อันนี้เป็นบ้านลูกสาวที่สร้างไว้ บ้านลูกสาวก็ไป รับจ้างที่ ต่างเมืองนะครับ ต่างจังหวัดอยู่ใน น่าจะเป็นระยองนะครับ แยกมาอยู่จากบ้านใหญ่
ลงลูกใต้กระจกบักโจ้น่ะกระจกหม้อหกมันก็บ่เรียนต่อ
นี่นะครับ เนี่ยผมจะได้เถียงนาประมาณนี้นะครับนี่ชั้นเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าใช้งบไปเยอะแล้วก็
ข้าหลานก็เลยเฮ็ดบ่ได้แต่กี้เห็นไอ้ส่งลูกเรียน
ทำเป็นไม้ยูคานะครับนี่
ไอ้ลูกชายคนกลางน่ะก็เรียนส่งเรียนจบ
กำลังสัมภาษณ์กันอยู่
แล้วมาส่งลูกสาวคนน้อยนี่ก็จบ
ครับ
บ่ได้ยืมทุน บ่ได้เอาทุน
นี่นะครับ
แล้วก็ของขายคน
มีแต่พ่อกับเขาวก็ขาย
สมัยสายเพชรนะครับ
แต่ว่าคนอยู่นี่เพิ่นคนซื้อของกินหลายเนาะเพิ่นไปเฮ็ดขาย
เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
คุณไปสวนบักพริก
ไปในเดอร์ไปในเดอร์เดินผ่านช่องนี้นะครับดู
บักพริกหลาย ไปเบิ่งบักพริกกำลังออกหน่วยเต็มอยู่นั่น
ได้แต่ของกินได้ของฝากนะครับ ได้ของฝากอะไรบ้าง
น่ะของฝากอยู่นู่น
อุ้ย
โอ
<laughs> ย่าเอาของ
้
หน่อไม้มะละกอบัก
ฝากให้
หน่อไม้มะละกอนะครับ
ข่า
ชาเหลือง
ข่าเหลืองเอาไว้ปลูกเอาไปขยายพันธุ์นะครับนี่
เอาไปปลูก
หุ่น
ครัวไฟ
ไปดูพริก
สมัยโบราณก็จะมาเป็นครัวอยู่บนบ้าน นะครับ นี่ก็มันคล้ายๆว่าเรียบง่ายดีใช้สังกะสีตี ปิดเป็นกั้นเป็นห้องแล้วก็ตรงนู้นก็ครัวแค่นี้ก็พอนะครับนี่อยู่กับหลาน2คนนะครับ แล้วก็มีที่นอนเล่นมันอากาศมันโปร่งดีครับเพราะว่าด้านนอกเป็นทุ่งนาโล่งๆแบบนี้เลย แล้วก็เงียบนะครับ คือมันไม่ได้วุ่นวายในหมู่บ้านนะครับ นี่คือบ้านที่ออกมาจาก หลังใหญ่นะครับ ตรงนี้ จากบ้านพี่บ้านน้อง 4-5 หลังนั้น แล้วก็บ้านนี้อยู่ท้ายสุด เวลาผมมาเยี่ยมย่าผมก็จะมาพักอารมณ์ที่นี่นะครับ พักสบายๆก่อนกลับนะครับ ให้คนแก่คุยกัน คนแก่ก็คุยกันไป ผมก็มาพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ดู การวางหม้อแบบโบราณเลยนะครับ นี่ครัว คือมันเหมาะสมกับ ธรรมชาติที่นี่นะครับ แล้วก็ดูแมทกับ วิวนะครับ ก็อยู่แบบสบายอารมณ์ ถ้าพูดถึงในแง่ของฮวงจุ้ยนี่ลมร้อยลมผ่านดี เย็นสบายนะครับ นี่ก็ห้องน้ำทำใหม่แต่ก่อนเป็นสังกะสี ก็มา คือบ้านไม่ค่อยหรูหราแต่ว่าห้องน้ำนี่โคตรหรูหราเลยผมว่า โคตรดีอะครับ นี่นะครับ
มาก็ทางไหนมา
บ่งบอกถึง สุขอนามัยพื้นฐานที่ดีมากๆเลยนะครับ ความสะอาดสะอ้านนะครับ ถึงแม้แต่เป็นบ้านแบบนี้แต่ว่าข้างล่างนี้ดูพื้นสะอาดมากนะครับนี่ สะอาดเพราะว่า เงาวับเลย แล้วก็ปัดกวาดนี่ครับหน้านอนเลย เราไม่มีฝุ่นด้วยนะครับ นี่นอนได้สบายเลย อากาศก็โปร่งนะครับนี่โอ้ดีมากๆเลย นี่ไปดูสวนหลังบ้านนะครับ นี่น้อยนาโอ้ น้อยนา นะครับ เนี่ยเก็บไปฝากญาติหลายหลายครั้งแล้วหลายรุ่นแล้วแกบอกว่าผมทำไมไม่มาเลยไม่มาเยี่ยมเลย เพราะว่า แกเก็บให้คนอื่นเป็นตะกร้าแล้วนะครับนี่พริกแล้วก็มะละกอนะครับ คือบ้าน feel แบบนี้ก็คือ ถ้าอยู่ได้แบบไม่อะไรมากนะครับ ก็อยู่ได้นะครับ อาชีพหลักก็ทำนาเลี้ยงวัวนะครับ โอ้ทำนาอย่างเดียวไม่มีวัวนะครับ นี่ด้านข้างๆนะครับ ก็มีผักมีกล้วย มีมะนาวนะครับ นี่นะครับหลังบ้านนะครับเราออกมาหลังบ้าน ก็มีใบยี่หร่า ใบกะเพรานะครับ งามมากเลยนะครับ บ้านสวนมีมะพร้าวนะครับ ต้นมะรุมน้อยหนานะครับ เนี่ยรอบๆบ้านนะครับ ข้างหน้าอาจจะดูลับตาหน่อย แต่พอเดินมานี่รู้สึกว่ามันโปร่งข้างหลังนะครับ นี่ครับผมเดินรอบๆบ้านนี่นะครับ บ้านหลังน้อย แต่มีความสุขได้บ้านสวนเล็กๆนะครับ พามาเปลี่ยนบรรยากาศพาออนทัวร์กับนิคมออนทัวร์นะครับสำหรับวันนี้ อีกหนึ่งบรรยากาศที่มาฝากทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ